สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นชุดผลงานของนาคาพยากรณ์ค่ะ ชุดสรุปของแอดระเด่นนะคะ แม่จำเนียรลอตเตอรี่ ส่วนชุดเลขดับก็จะมีรับกินบนรับกินล่างของ@โซยุที่ FC ถามหามา ดับล่างทุกหลักของแอดสตางค์แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูของอาจารย์สมยศกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบนของเขา 3 ตัวจะให้ 236 368 970 2 ตัวก็จะให้ 56 36 แล้วก็ 19 ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของมะยมแดงนำโชค แนวทางงวดนี้เลขเด่นจะให้เลข 3 กับเลข 0 ตัวเจาะจะมี 63 60 37 07 ชอบของเขาก็คือ 30 นะคะ ส่วนเจาะข้อมูลชุด 3 ตัวจะให้ 530 330 730 แอดก็ขอบคุณของมะยมแดงนำโชคด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นชุด 10 หน่วยบนของแอดแสงเดือน ผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะสลากออก 8 6 7 10 หน่วยบนออกเป็นเลข 67 ส่วนแนวทางงวดนี้ 10 หน่วยบนของแอดแสงเดือนให้เลข 2 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นผลงานของเณรแก้ว อันนี้จะเป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ก็เลขเด่นของเขานะคะ ก็ให้มา 5 ตัวจะมีเลข 8 เลข 5 เลข 7 เลข 9 แล้วก็เลข 3 นำมาจับคู่ชุด 2 ตัวก็จะมี 85 87 89 83 57 59 53 79 73 แล้วก็ 93 ค่ะ ตัวเน้นก็จะมีปากกาวงกลมอยู่เนาะ ส่วนชุด 3 ตัวค่ะ แถมมาให้ก็คือ 859 ของเณรแก้วก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดระเด่นกันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อน เลขเด่นของเขาจะให้เลข 3 กับเลข 4 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 2 3 1 1 3 5 4 5 0 0 4 3 แล้วก็ 3 2 1 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวพิกัดบนจะมี 3 1 3 5 5 0 4 3 2 1ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ เลขเด่นจะให้เลข 5 กับเลข 8 ตัวเจาะก็จะมี 82 87 57 89 แล้วก็ 53 ตัวเน้นของเขาก็จะมีดอกจันกากบาทอยู่นะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของผีเสื้อเทวดาให้โชคกันเลยนะคะ จะเป็นชุดนางฟ้าจำแลง แนวทางงวดนี้เจาะข้อมูล 3 ตัวก็จะให้ 797 563 431 894 534 869 แล้วก็ 825 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ จะให้ 25 31 97 93 69 77 53 62 14 50 แล้วก็ 63 ค่ะ ใครชื่นชอบของเขาอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ส่วนตัวที่เป็นเลขดับเนาะชุดดับพิฆาตแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นผลงานของญ้ออินเตอร์ แนวทางงวดนี้เรามาดูข้อมูลชุดบนกันก่อนนะคะ เลขเด่นของเขาให้เลข 0 เลขรองให้เลข 5 เจาะข้อมูลชุด 3 ตัวก็จะให้ 005 605 505 705 เจาะข้อมูลชุด 2 ตัวนะคะ จะมี 05 06 ตัวกันก็คือ 00 กับ 07ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นจะให้เลข 7ประธานโทษค่ะ เลขเด่นให้เลข 9 เลขรองให้เลข 7 ตัวเจาะก็จะมี 96 97 95 แล้วก็ 98 จริงๆผลงานของญ้ออินเตอร์ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของนาคาพยากรณ์ค่ะ เลขในตารางของเขาแนวทางงวดนี้ให้เลข2เลข3เลข4เลข8แล้วก็เลข6ตัวเด่นของเขาก็จะให้เน้นไปที่เลข2กับเลข4นะคะ แอดก็ขอบคุณของนาคาพยากรณ์ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่10เลขขายดีนะคะของแม่จำเนียรลอตเตอรี่กันเลยแนวทางงวดนี้10เลขขายดีของเขานะคะก็ได้แก่เลข79 31 89 92 72 95 09 57 91แล้วก็01ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขดังต่างๆนะคะชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้เนาะแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นแนวทางเลขดับกันบ้างเนาะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะชุดข้อมูลที่เหลือจะเป็นเลขดับค่ะ ชุดแรกนะคะก็จะเป็นดับล่างทุกหลักของแอสตางผลงานแนวทางงวดที่แล้วนะคะให้เลข2มาอันนี้ก็ไม่ผ่านเนาะสลากออก28ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอสตางให้เลข9แอดก็ขอบคุณของแอสตางด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข9มาสลากออก28นะคะก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดพิมมี่ให้เลข8ส่วนชุดดับบนแอดยังไม่เจอเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นรับกิน2ตัวบนของแอดโซยุผลงานแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก67ส่วนแนวทางงวดนี้รับกิน2ตัวบนของแอดโซยุจะให้30 31 32 33 34 35 36 37 38 39ต่อมาจะเป็นรับกิน2ตัวล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านเนาะสลากออก28ส่วนแนวทางงวดนี้รับกิน2ตัวล่างของเขาจะให้60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 ของ@โซยุเราก็มาดูชุดดับ10หน่วยบนบ้านๆของเขากันต่อเลยแนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็ไม่ผ่านนะคะสลากออก67ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยบนบ้านๆค่ะจะให้01 10 12 23 34 45 56 61 65 67 78 89 90แล้วก็94อันนี้จะเป็นดับตรงๆนะคะตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะแอดก็ขอบคุณของ@โซยุด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ